สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องหมึกมหัศจรรย์กับใบไม้หรรษา อุปกรณ์มีดังนี้
หนึ่งหมึกเครื่องปริ้นครับสองปากกาตัดเส้นครับสามไวท์บอร์ดครับสี่หมึกปากกาครับ ห้าปากกาเมจิกครับ
เราจะมาทำการทดลองดังนี้ครับ ขั้นแรกเราต้องเอา สายลิงก์ดูดสีหมึกเครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็ใช้ใบไผ่ เอาสีไว้ที่ปลาย หยดไว้ที่ปลาย แล้วก็วางลงในน้ำครับ ที่เราเตรียมไว้ มันจะเกิดการเคลื่อนตัว ของใบไม้ สอง เราจะทำการใช้ปากกาไว้บอร์ด เอาหมึกแปะไว้ที่ ใบไผ่ แล้วก็วางไว้ที่น้ำครับ
สามเราจะลองใช้หมึกปากกา ทำการทดลองนะครับ ลองสังเกต ใบไม้ไผ่ สี่หมึกปากกา ตัดเส้น ลองสังเกตการเคลื่อนที่ของใบไผ่ ดีๆนะครับ ห้าปากกาเมจิก
สรุปของการทดลองผมพบว่าหมึกปากกาทำให้ใบไผ่พุ่งรวดเร็วทันใจที่สุด เฮ้ย
ผมขอจบการทดลองโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง หมึกมหัศจรรย์กับใบไม้หรรษาเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ